ที่ เฮ้ยให้ผมยาวลุงลังเลยวะ อยู่บนแค่สองคนทุกคนใช่ไหม เฮ้ยมาได้ไงต้นไม้ นายพรานเหรอ เฮ้ยแม่พูดหน้าต้นไม้ ทุกคนมีพระ แล้วใช้เก๊กับเผลอ เดี๋ยวแกเมื่อกี้เราอยู่แล้วอยู่แกจะซื้อเฉย แกซื้อไง เออจะไปซ้อเฉยไหม เฮ้ยพี่เขาเอาไฟมาขู่พี่
เขาบอก
เฮ้ย
เขาบอกจะเข้าไป
ทุกคนผมว่าเขาไม่ใช่ ไม่ใช่สมิงนะถ้าสมิงจะกลัวไฟอะ
ใช่
ตอนนี้เขาถือไฟแล้วทุกคนเขาไม่ใช่สมิงนะ
อืม
อย่ามาขี้เบนเดี๋ยวพี่เก็บไปแล้วเดี๋ยวพี่นะ เขาบอกว่าเป็นคนที่เดินป่าเป็นพวกนายพราน เขาทำ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านกันนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะทุกคนครับวันนี้สองคนก็จะพาทุกคนไปที่แคร่ที่ผมเคยพาน้องต้นไม้เคยพาเล็กไปนะทุกคนนะ จะไปแคร่ที่อ่าเป็นแคร่ที่ผม ไม่แน่ใจว่าเป็นแคร่ของ นายพรานหรือเปล่าสร้างไว้ทุกคนเพราะแบบมันน่านอนมากพี่นะ
อืม
ซึ่งผมก็เคยเจอสิ่งแปลกๆที่แคร่ทุกคนนะเคยมากลางคืนแล้วเจอเหมือนเป็นเด็กเจ้าที่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจมาบอกว่าให้รีบกลับออกจากป่าให้ออกจากป่าเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดสิ่งไม่ดีไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเขาบอกเกิดสิ่งไม่ดีเราเลยรีบออกจากป่าก่อนแล้วก็ผมมาตอนกลางวันก็ มาเจอเหมือนคนเก็บขยะหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเขาถือเขาถือกระสอบถุงกระสอบ
เขามาขอกินข้าว
ใช่อยู่เขาบอกน้องต้นไม้จำได้เขาบอกว่าเขามาขอเรากินข้าวนะแต่เราไม่ได้พกข้าวไปกินแล้วก็อีกอย่างวันนั้นลุงอะ
ใช่
เดินตามน้องมานะเหมือนแบบน้องยิงนกโดนนะทุกคนนะน้องไปเก็บนกอยู่ๆ ไปเจอคุณลุงเดินตามออกมาเฉยเลยทุกคนนะซึ่งไม่รู้ว่าลุงคนนั้นเป็นใครมาจากไหนนะ และเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนปกติหรือเปล่า โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้ผมพาต้นไม้กลับไปที่แคร่ทุกคนนะจะกลับไปดูว่า เออเราจะเจอสิ่งผิดปกติอะไรอีกหรือเปล่าแล้วก็จะให้พี่ๆทุกคนไปดูพร้อมกันว่าที่แคร่นั้นมันมีอะไรแบบลึกลับกันแน่ทุกคนนะ โอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้เราทีนะครับผมก็สามารถไปให้กำลังใจเราอีกหนึ่งช่องทางได้ทุกคนไปถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปที่แคร่กันทุกคนนะก็ระหว่างทางก็จะถ่ายแบบให้พี่ดูยาวๆทุกคนนะไป
มา
ไม้
อืม
หนังสติ๊กพร้อมไหม
พร้อม
โอเคหนังสติ๊กพร้อมกระสุนพร้อมเนาะ
พร้อม
ไปทุกคนเดินทางกันเลย โหตอนนี้คือบรรยากาศดีมากทุกคนเพราะว่าน้ำเริ่มกลับมานะ เริ่มไหลมาจากป่าทุกคนเจอไหม ที่เห็นนี้เป็นน้ำที่ไหลมาจากป่าทุกคนไม่ใช่น้ำแบบว่าแถวหมู่บ้านนะทุกคนนะ ไหลมาจากภูเขาจากป่าซึ่งนะเกิดจากการที่ฝนตกต่อเนื่องกันนะ ทำให้โอ้ยกอไผ่หักเอาต้นไม้ อาจจะเป็นเพราะว่าลมพัดแรงหรือเปล่าก็ไผ่จึงหัก ซึ่งผมไม่สามารถบอกได้เราไปเจอจะเจออะไรหรือเปล่าข้างหน้าทุกคนนะเพราะว่า มาแต่ละครั้งความแปลกความแตกต่างก็ต่างกันไป สิ่งที่เจอก็ต่างกันไปทุกคนไม่รู้ว่าเราเจอแบบนี้เพราะว่า เราต้องมาหยุดยั้งมันหรือเปล่า มาอาบน้ำเปล่า
ต้นไม้ไม่อัด
ทำไมไม่อาบน้ำ อาบเบื่อฮะ
ใช่
ต้นไม้ยิงนกดิ
อืม
ฝึกยิงนกดิใจแม่นๆ เจอนกก็พยายามยิงนกอย่าอย่าให้โดนพวก นะลูกนกนะยิงแบบพวก ยังไงที่มันสามารถสามารถทำเป็นอาหารได้อะ โอ้ทุกคน เราถึงที่ลมๆแล้ว ขอนั่งดูวิวธรรมชาติก่อนสักแป๊บทุกคนนะ นั่งดูวิวตรงนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ต้นไม้สวยปะ เฮ้ยนี่ต้นอะไรต้นไม้ รู้ว่าต้นไม้แต่ว่าอยากรู้จักชื่อต้นมัน
ต้นไม้
มันรู้จักปะ
ต้นไม้ไม่รู้จัก
มันคือต้นไม้ ต้นไม้คือคนนี้
อืม
นี่คือต้นไม้
อืม
แล้วนี่คือต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้
อืม
ต้นไม้แล้วก็นี่ก็ต้นไม้เหมือนกันเลยนะ
ต้นไม้ นี่ต้นไม้นี่ก็ต้นไม้
ใช่ต้นไม้ทั้งคู่นะ แต่ต้นไม้นี้สูงกว่านะ ต้นไม้นี้สูงกว่า ต้นไม้นี้เตี้ยนะ <laughs> หิวน้ำเปล่า หิวน้ำบอกนะเดี๋ยวพักกินน้ำได้ จะนกปะ ป่าไม่มีนะต้นไม้นะ มีแต่พวกใบไม้ลูกออส ไป ไปต่อ เนี่ยก็บอกพี่ได้พี่พาพักนะ โอ้น้ำเยอะมากทุกคน เหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่ค่อยเหนื่อย แสดงว่าต้นไม้นี่แข็งแรงนะเนี่ย ทุกคนครับผมก็ไม่ค่อยอยากจะพาน้องต้นไม้ไปไหนแบบไกลๆกับผมเท่าไหร่นะ เพราะว่าคิดว่าเราควรจะไปเอง ไม่อยากให้น้องไปเสี่ยงอันตรายนะทุกคนนะ ซึ่งพี่หลายคนก็เอ้ย จิ้งเหลนเยอะมาก พี่ๆหลายคนก็เป็นห่วงน้องมากทุกคนนะก็กลัวน้องจะเป็นอะไรขึ้นมา แล้วก็ผมต้องวางแผน พาน้องกลับบ้านอีกครั้งทุกคนนะซึ่ง ครั้งก่อนที่ผมพากลับแล้วมันเอ่อไม่สำเร็จทุกคน น้องค่อนข้างจะโกรธมากโกรธตัวประหลาด โกรธไอ้ตัวประหลาดที่มันทำให้น้องไม่ได้กลับนะทุกคนนะ ทำให้แผนที่เราวางไว้ที่พาน้องกลับบ้านทำให้ล่ม น้องเลยเอาหนังสติ๊กไปยิงใส่มันเละทุกคนนะ มันบอกว่ามันเป็นเพื่อนน้องทุกคน ไม่รู้ว่าที่มัน พูดจริงหรือเปล่าทุกคนแล้วก็ เหมือนมันมีท่าทีที่แบบ ทำให้เราแบบไม่ไว้ใจทุกคน ทั้งที่มันก็บอกว่ามันไม่ได้แบบประสงค์ร้ายไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเรา ได้นกยัง
ยังยังไม่เห็นนกบิน
ยังไม่เห็นนกสักตัวเหรอ พอมันรู้ว่าต้นไม้มาหรือเปล่า เฮ้ยเยี่ยวเยี่ยวต้นไม้ต้นไม้เยี่ยวต้นไม้เยี่ยวฮะ ยิงเอายิงดิ
ยิงไม่ถึง
มันบินเร็วมากเลยพี่ ถ้าได้เยี่ยวสักตัวนะต้นไม้เอ้ย
อืม
ได้กินแกงหม้อใหญ่นะ ผมก็ถ่ายพี่ดูแบบยาวๆทุกคนนะจะไม่ตัดออกเลยทุกคนก็ดูแบบ เรียลไทม์ไปเลย เฮ้ย ผมจะตกใจได้ยินเสียงจิ้งเหลนตกใจเอ้ยต้นไม้ รอยเท้าใคร รอยเท้าใคร
ไม่รู้
ทุกคนมันเป็นรอยเท้าทุกคนนะ
ไม่รู้
นี่นี่ สองจุด ไม่จำไม่จำเฮ้ยทุกคนมีคนเดินมาเหรอ นายพรานเหรอแต่เป็นรองเท้าเป็นรองเท้าคู่ใหญ่มากทุกคน เป็นรองเท้าคู่ใหญ่มากทุกคน
รองเท้ายักษ์
รองเท้ายักษ์รู้จักยักษ์ด้วยเหรอ โอ้เราข้ามไปได้ใช่ไหมเนี่ย
เหยียบตรงนี้ กระโดดไป
ต้องข้ามฝั่งนู้นนี่ง่ายกว่ามั้ยกระโดดได้เหรอ เฮ้ยต้นไม้ ต้นไม้ <laughs> ดีนะไม่ลึกนะต้นไม้นะเปียก มันข้ามยาก ต้นไม้มาทางนี้ง่ายกว่า
ตรงนี้น้ำลึก
เรียบร้อยคนน้องเปียกน้ำไปทีนะแต่ว่าเปียกแค่ตรงขาน้องนะ
ตรงนี้น้ำลึก
น้ำลึกแต่ต้นไม้ก็ไม่จมหรอกเพราะมันไม่ลึกขนาดนั้น ต้นไม้ว่ายน้ำเป็นเปล่า
หืม
ว่ายน้ำเป็นไหม
น้ำมัน แม่น้ำ
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำเอออย่างนั้นแหละว่าย
แม่น้ำ ไม่ปู
คนน้องมองต้นน้องน้องว่ายน้ำเป็นนะ อดทนนะใกล้ถึงละ เดินไปหานกไปแต่ก็ไม่เจอนกสักตัว เดินระวังระวังไว้นะต้นไม้ระวังเจออะไรที่แบบไม่ดี ใกล้ถึงแล้วทุกคนอดทนหน่อย อดทนหน่อยนะต้นไม้ เออระวังระวัง ทุกคนนกที่หายากมากนะเพราะว่า มันรู้ว่าต้นไม้ถือหนังสติ๊กไง ไม่กล้าออกมาสักตัวทุกคน เฮ้ย ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้มานี่ เฮ้ยต้นไม้ถึงแล้วถึงแล้ว พี่ เรามาถึงแค่ที่เราบอกจะมาแต่ว่าเราเจอ มีคนอยู่กี่คนนะเนี่ย มีกองไฟหนึ่งกองพี่ใช่ไหม
อืม
เข้าใจไหม ไม่รู้คือใครอยู่นะทุกคนนายพรานเหรอ แต่เราไม่เคยเจอใครอยู่นะทุกคนตั้งแต่มา มาเจอคนปะมีคนอยู่ปะ
อืมอืมอืม
นี่ คนที่ เฮ้ยให้ผมยาวลุงลังเลยวะ อยู่บนแค่สองคนทุกคนเจอไหม เฮ้ยมาถึงไหนต้นไม้ นายพรานเหรอ เฮ้ยไม่โพกหน้าต้นไม้ ทุกคนมีผ้าโพกหน้าพี่ใช่ไหม เฮ้ยใช่คนปกติเหรอต้นไม้ ลองถามไหมลองถามไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อทุกคนเป็นคนคนกะเหรี่ยงเหรอ จะใช้เก๊กับเผลอ เดี๋ยวแกเมื่อกี้เราอยู่แล้วอยู่แกจะซื้อเฉอ แกซื้อไง ผมถามว่า ผมถามว่าของเขาเขาว่าของเขานะพี่พี่ เดี๋ยวแกมาแล้วอยู่ไม่ได้เฉอหรอไม่ไม่เออจะไปซ่อเฉอไหม
ว่า
เฮ้ยพี่เขาเอาไฟมาขู่พี่
เขาบอก เขาบอกจะซื้อไฟ
เฮ้ย ทุกคนผมว่าเขาไม่ใช่ ไม่ใช่สมิงนะถ้าสมิงจะกลัวไฟอะ
ใช่
ตอนนี้เขาถือไฟแล้วทุกคนเขาไม่ใช่สมิงนะ
อืม
อย่ามาขี้เบ้จะพี่เก็บอะไรนะพี่นะ เขาบอกว่าเป็นคนที่เดินป่าเป็นพวกนายพราน เขาถามผมว่าผมเป็นเป็นเป็นสมิงกันหรือเปล่าผมอย่าเมขี้เอ๊ะอย่าเมขี้เอ๊ะอย่าเก็บเพลิงแล้ว เขาบอกเขาไม่เชื่อเราทุกคนโยโยโยชูลโพโยโยเดี๋ยวจะไม่แหละ
ขี้อะมาซื้อกุ้งมาอยากขี้นะ ใจใจไว้
เขาบอกว่าพวกเสือสมิงมันทำได้ทุกอย่างจะปลอมตัวเป็นใครก็ได้เขาจะไม่ไว้ใจ เนี่ยโอ้แล้วเป็นอะไรนี่ก็เหรอ
我那个了，
มึงไปใช้ว่าไปใช้มึงเชื่อ
ฮะ
有些苦看。
เขาไม่เชื่อแล้ว
แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนเนาะ
这个朋友，昂克起家。
เฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าเป็นพวกนายพรานล่าสัตว์ทุกคนนายพรานล่าสัตว์ล่าเนื้อในป่ากันนะทุกคนนะ
เออ ยินนาจีใจไว้อีกโล
เขาไล่ผมไม่ให้เข้าไป เนี่ยเขาไปมีเสื้อมาแล้ว ฮะ
เบอร์ชาไว้ไม่ชาไว้เนี่ย
เนี่ยพี่ไอ้ชาวนั่นเบอร์แกมีอะไรเยอะ
你们他腿呢？你们不？
มีสามเมื่อก่อนไปอย่างว่าใส่นะ
ดูสินะดูสินะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ไอ้ต้นไม้ว่าจะเอาปืน
หาไว้ สินะ
มาที่เราจะเผลออยู่อยู่ที่บ่เฉียวไม่มา
ใจใจมันอยู่มาขานสิละ
เขาบอกจะเอาปืนมาทุกคน
สินะบ่จะใส่กูเลย ฮะสินะสินะกูเลย
อะไรวะกูแค่มาดูมึงทำอะไรกันเนี่ยมึงจะยิงกูเลยเหรอเฮ้ย
เยอะกูเลย ฮะ
เน่เน่ เน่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 ก็เน่เออปืนอ่ะเผลอ
พูดจี
คนนาวแล้วเขวมาเถอะนะ
มาสินะเอาเลย น้องจีคนเลยสินะเนอะ
ทำไมเขาหาปืนกันไม่เจอทุกคน
เออมาโตเนอะ น้องเก๊กขี้นะ
พี่
ไอ้อะเก๊กขี้นะ
เขาเป็นนายพรานหาปืนไม่เจอผมก็งงนะ
อูบอสินะอูจะบ้องอู
แม่นเพอ
ผมก็งงนะเขาหาปืนกันไม่เจอทุกคน
ทำไม ใจไว้ใจ
ใจเยอะเมื่อกี้เราเยอะนะมานั่งอยู่มาเลย
อยู่ฉลอง
ทุกคนเขาไล่ผมนะ
เยอะยี่อย่ามาดู
เขาไม่ให้ผมเข้าไปผมบอกผมจะ
เฉย
ผมจะมาห้างไอ้ผมจะมาแค่ที่ผมเคยมาอยู่แล้วก็
ใจไว้
ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เขาทุกคนนะ ผมว่าเขาอาศัยจังหวะเนี่ยที่ มาเอาแบบอย่างเงี้ยครับจังหวะทำเนียนอะทำเนียนเป็นของเขาทุกคนแต่จริงไม่ใช่ของเขานะ มีอังมาเลยก็ไปขวา
我上面那个，你对那路，嗯，你对路，ใจไว้这么白，这么白。
ผมจะรอดูทุกคนเขาทำอะไรต่อนะซึ่งเขาไล่ผมกับต้นไม้ออกไปนะแล้วผมไม่รู้ว่าเขามาเพื่ออะไร ตรงนี้เป็นจุดที่ ล่าสมิงเหรอ หรือเปล่า เขาเป็นคนที่เคยเจอสมิงแน่ๆเขาถึงบอกว่าสมิงสามารถแปลงกายได้หลายแบบ แปลว่าเขาต้องมีประสบการณ์มึงจอยางจ้องที่น่ะดอกขี้นะดอกที่แล้วคนเลย
对不对？
นะดอกขี้ดอกคนเลย
เดี๋ยวเราฟังคู่ได้ใหญ่ก็
เกขี้เออเออเกขี้นั่นแหละเกม่วงเออสกุสมิงสมิงนะ
ตัวตัวมี
สมี
คุยอ้วนนะไงเออก็
อ๋อเขาบอกสมิงที่หัวขาวๆทุกคน
อายุก็พอลองคือเออก็
ไม่ได้เหรอ
เออ
โอ้เลยเลยกันเนี่ย
พอคือเออนะนี่ตีเออก็
อ๋อทุกคนมีข้างหัวทุกคน ในเกในเกแล้วก็ในเกไปอย่างของ
ของชา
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 อายุนะ ที่จะดูนะลองสมัยก็
ทุกคน เขาบอกว่าเขามาจากทางชายแดนทุกคนมาเหมือนแบบรับจ้างล่าสมิงทุกคนนะซึ่งสมิงผมว่าน่าจะก่อความวุ่นวายกับคนฝั่งนู้นเหมือนกันนะ เขาถึงมาตามล่าเอาค่าหัวทุกคนนะค่าหัวของสมิง
อังก็บุษเอามาบุษนะลี อังอะซุย
ไม่ได้เหรอ
เออ
เนินนะเก๊ขี้เลยอ่ะเก๊ขี้อ่ะนั่นนะ
เกี่ยวลองเออเนี่ยลองมาช่วยช่วย
ผมถามกลับว่า เขาเองหรือเปล่าจะเป็นสมิงอ่ะแล้วก็ปลอมตัวแบบอย่างงี้ให้เราตายใจหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้เขาถือไฟนะ
เพราะเนี่ยพูดแล้วมีก็ที่มันเดียวสันเก๊ขี้ เก๊ขี้ใช่อ่ะ ลิพงไอ้อยู่มีเถอะ
rồi đemไว้
อยู่อยู่
เออ
เพื่อมีก็ เพื่อมีก็ และพี่จะดื่มและเพื่อ เพื่อ พิสูจน์แล้วเขาเฮ้ยพี่พี่ ทุกคนเขาพยายามอยู่ใกล้ไฟเพื่อให้รู้ว่าเขาไม่ใช่สมิงแล้วเลยนะ พยายามแสดงให้เราเห็นว่าเขาเป็นคนปกติซึ่งเขาไม่ได้กลัวไฟเป็นพวกสมิงนะทุกคนนะพวกเสือสมิงมันจะกลัวพวกไฟอย่างนี้นะ
ไฟไฟ
มีมาอ้างหัวมึงจ้อ
เอาตีแล้วเนี่ย
โอ้ยทุกคนต้องมาเอาไงดีวะไว้ใจปะ อย่ามารีท้องอยู่นะเทีย อย่าสับ
Gini lagi, gini lagi.
อย่ามารีอยู่ต้นไม้อยู่อย่างนี้พี่ก็อยู่นะ ต้นไม้ขึ้นไปนะต้นไม้คอยคอยเอาติดคอยเล็งถ้ามันทำอะไรพี่พี่ต้นไม้ก็ยิงให้ยับไปนะ
Bukan, langsung. Lagi lagi.
โอเค
แต่ว่าอย่ายิงโดนพี่นะ
Ờ, langsung.
มันโยมมันที่ท้องอยู่เลย
Langsung.
น้องกิ๊กสู้นะ ท้องเสีย
Khoái, khoái, khoái lên cái nữa.
เฮ้ย
Lagi.
ไม่ต้องขอไม้ไผ่โยนใส่ผมนะ
Đi chúนะ chúนะ นะฮะ
มึงจ้า เฮ้ยพี่ เขาจะเอาไม้โยนผม
Lagi.
อย่ามารีอยู่เถอะ
Trái.
เกท้องเช้าๆไว้
Đi. Tôi đi lên khi. Trái.
อย่ามาขี้เอ๊ะ
Trái. 那个汤也没吹呢，水呢。
ทุกคนเจอไหม เขาเปลี่ยนพกหน้าพกตาเหมือนแบบลึกลับมากที่ไม่รู้เขาทำเพื่ออะไรนะ งงเหมือนกัน ไม่ต้องมีท้องอยู่แต่มาใช่ไหมเอ๊ะอย่าเก็บเพื่ออยู่แล้วอย่ามาขี้เอ๊ะ
汤要卡呢，水啊。
เฮ้ย
Trái.
ไม่ท้องอยู่เถอะเก๊อะไรของพวกคุณนะ เขาไม่ให้ผมขึ้นทุกคนเขาจะ
นี่
ต้องจะเอาไม้โยนใส่ผมพี่พี่
对啊，有没有了？
ซึ่งผมไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะพี่
你啊，你你你个ใจ 啊！
เขามันคุยกันสักอย่างทุกคน คุณเดี๋ยวนะเชื่อเดี๋ยวนะเวมิเซอร์นะ เออเมื่อก่อนเมื่อก่อน เมื่อรุ่นหล่อนะ คุณเดี๋ยวนะจะมาคุณเอาเวมิเซอร์นะ ใช้ได้จับปังแหละ มึงจ้า
ไว้
น้องเจสู้อะไร ฮะ
ขึ้นไปดูนะขึ้นไปดูนะ
เมื่อกี้ไม่ไม่เสียงเขามีปืนทุกคน ผมไม่เสียงไปใกล้เกินนะเขาว่าเพราะว่าคนพวกนี้มันมันผมว่านิสัยเขาโหดเหี้ยมนะ เขาจะ เนี่ย ถ้าเราไม่ฟังแบบ จะลั้นนี่เข้าไปอยู่ผมว่าเขาทำแน่ๆแหละเอาปืนยิงเราเนี่ยเพราะว่าในป่าเนี่ยถ้าหายไปหรือว่าตายไปสักคนหนึ่งเขาก็ไม่มีใครจับเราได้ทุกคนไม่มีใครจับเขาได้
เฮ้ย
ไม่ท้องอยู่แล้วแม่สิเอ๊ะ
เฮ้ย ยี่
อยากรู้ว่ามันคืออะไรข้างบนเขาซ่อนอะไรวะ มันพยายามไม่ให้เราขึ้นไปดูข้างบนนะมันจะมีสักอย่างด้วยพี่ นี่คือ
跟中有那当。
โอ้ยวะต้นไม้อยากขึ้นไปดูมากนะ
เฮ้ย เห็นแล้ว
มึงจ้า
อย่ามาโลเลยเทละอย่าที่มาบ่อยขา
มึงจ้า โอ้ใส่เครื่องอันไหนยาวๆแต่ว่ามาคู่เพิกเรามันมันไทย มันคู่เพิกเราพี่ก็เพิกเราไข่นะมันจะคู่เพิก
นึมาโลนะควายมันคือโลควายคือควายควายแล้ว เจ๊
เฮ้ยเขามันบังคับไอ้คนนั้นแบบเหมือนเป็นลูกน้องเขาทุกคน
โอ้ยเจ๊เนาะ
เฮ้ย
ควายเจ้าจ้างควายจะมุนเลยอ่ะพี่
ทุกคนเขาบังคับไอ้คนนั้นเฮ้ย
ควาย
เฮ้ย
ควาย
เฮ้ยชนทำไมวะเฮ้ย
ควายเอาขึ้นลงกันแล้วกันแล้ว
เฮ้ยเขามันเป็นลูกน้องเขาพี่
ควายทองเบอร์มา โอ้โห ควายทองเบอร์มา
เฮ้ยต้นไม้ระวังนะเขาเริ่มเขาสั่งให้ลูกน้องเขาจัดการนะทุกคนบอกให้ มันเป็นลูกน้องเขาคนนั้นเหมือนเป็นแบบ ยังไง เหมือนเขาเป็นหัวหน้าทุกคน
你两个人放哪屋里？你发现，
เฮ้ยต้นไม้
这边这边呢？
ตั้งติ๊กเตรียมไว้ไม่รู้เขาเริ่มมีท่าทีรุนแรงขึ้นแล้วทุกคน มันเขาจะมีท่าทีรุนแรงขึ้นไหมพี่
ไว้ทำที่แรงไว้ไว้
ผมไม่ได้ดื้อนะคนแต่ผมอยากรู้ว่า ข้างบนแค่ที่เขาอยู่เขาซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าซึ่งเขาไม่ให้เราขึ้นไปข้างบนนะทุกคน งงเหมือนกันงงใจเหมือนกัน เอออย่าถ่ายนะอย่าถ่ายนะ มาควายแล้ว ก็คือเรเบอร์แล้วนี่อยู่นะ
ลงไว้ เฮ้ย
ไม่ใช่นะก็คือเราเผาแล้วแล้วคือได้ได้มาอ้างกันแหละนี่อยู่
หลวงพ่อเราเบอร์ตั้งกันเลย เออเออนี่
ไปต้นไม้ ที่เขาจะรุนแรงกว่านี้ ทุกคนผมขอกลับก่อนเพราะว่าผม ไม่น่าขึ้นไปถึงบนห้างบนแคร่ได้ทุกคน
เขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้ว
เฮ้ยเขาลงมาแล้วเขาให้ลูกน้องเขาลงมาโยน
ควายต้องควายมันจะใจควาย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 
โยนก้อนหินทุกคน เฮ้ยอย่าเข้ามา
ควาย
ทุกคนไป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  คนต้นไม้เขากลับไปแล้วนะเขาไม่เขามาใกล้ผมมากขึ้นแล้วแล้วก็ ไม่อยากจะสู้กับ กับคนที่เราไม่รู้จักแล้วก็เหมือนกับ ทำตัวแปลกประหลาดทุกคนนะเดี๋ยวยังไงผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะกลับมาดูว่าห้างที่เขาไม่ให้เราขึ้นไปมันคือไม่แค่ที่เขาห้ามไม่ให้เราขึ้นไปมันคืออะไรกันแน่ทุกคนไปไปต้นไม้ไปไป